สวัสดีครับ คนคอหวยมาแล้วครับ วันนี้ก็จะมาบอกหวยเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 1 นะครับ นี่นะครับ จุดธูปเสร็จเมื่อตะกี้นะครับ ออกมานี่นะครับ เลขนี้นะครับ ทุกคนเห็นไหมครับ ถ้าไม่เห็นผมจะบอกนะครับ 166 เป็นเลขสองตัวนะครับ ใครจะเอาเป็นสามตัวก็ได้นะครับ 1 หรือ 66 หรือ 61 หรือ 16 ก็ได้นะครับ ย้ำนะครับ เป็นเลขสองตัวนะครับ ก็นี่เป็นเลขสามตัวนะครับ ทำไมมันมัวนะ นี่เป็นเลขสามตัวนะครับ 193 หรือ 163 9 กับ 6 เป็นตัวเดียวกันนะครับ ก็ใครจะเอากลับก็ได้นะครับ แต่นี้ต้องเอากลับด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนโชคดีและสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะครับ ก็ห่างไกลจากโรคโควิดนะครับ ก็แอดมินก็ได้บอกแค่นี้นะครับ <laughs> ช่วยได้แค่นี้นะครับ ก็เจอกันใหม่งวดหน้านะครับ แต่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ